และแล้วพระราชากับพระยมนาสองพี่น้องด้วยอ่อนเพลียก็เลยพากันหลับนอนอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ในกลางป่า วันนี้นางยักษ์เมื่อคืนนี้ไปจับสัตว์มา ในวันนี้สุกอารมณ์กินเด็ก
โอ้ยตีสามโดนฝนจับอะไรล่ะจับกบมาสิ เออแหม โคนกะไรมาใหญ่เอ้ยแลไปโทษมา โคนอะไรมาใหญ่เอ้ยแลไปโทษมาได้ประสบสร้างตา มานาสา ไม่เคยเห็นเช่นมนุษย์ สุโสภา ไม่เคยเห็นเช่นมนุษย์ สุโสภาไม่รู้ว่าเรียกกัน ประการใด จะบอกให้นะคะงวดหน้ามี8เพราะฉันบนไว้ <laughs> ฉันบนไว้เลข8เลยค่ะอุ้ยพระแม่สิคะเวลานี้ฉันนางยักษ์ปรายกันออกจากถ้ำมุ่งสู่ในกลางป่าตั้งใจเอาไว้จะมาจับโคนมฤคมาเสือสิงห์มาอิงสากินเล่นเป็นอาหารให้อิ่มหนำสำราญใจน่าแปลกเหลือเกินเมื่อเช้าแล้ววิ่งให้เพศพาวันนี้เป็นอย่างไรแม้แต่นกสักตัวก็ยังไม่ได้ยินเสียงเงียบเชียบเป็นปกติ แต่ จะมองไปข้างหลังเห็นมีสุมทุมพุ่มไม้ใหญ่ไม่แน่หรอกนะคะอาจจะมีกระตุ้งกระต่ายอาศัยอยู่บ้างก็ได้ ถ้าฉันแล้วเดี๋ยวแม่จะส่งเข้าไปเราพกหน้าไม้มาด้วยเดี๋ยวจะยิงกระต่าย กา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 อะไรล่ะ เดี๋ยวถ้าเมืองอีกา ส่วนอีกาน่ะกูจะเอาหนังสติ๊กยิง ไปไม่ต้องจะพูดสิพูดทำไม แหม จะไปดูทีว่ามีอะไรอยู่บ้างปูนกับแป้งกับปูนกับแป้งปูนกับแป้งกับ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  ฮะ เอ๋ พอถึงคอนะไม่ได้ และไป พักมาได้มาสองมาสองลาน มานักตา ไม่เคยเห็นนะเช่นมนุษย์นะสุโสภา ไม่รู้ว่าเรียกขาน อะไร โอ้แม่เจ้า ถึงโคนไม้ใหญ่แลไปพบได้ประสบสองกษัตริย์ มนัสสา ไม่เคยเห็นเช่นมนุษย์สุโสภาไม่รู้ว่าเรียกขานประการใดอ๋อ แบบนี้นะเขาเรียกว่าละมุด อะไร ทำไม ละมุด อยู่นั่นน่ะ ละมุด
เขาเรียกมนุษย์
ละมุด
มนุษย์
ละมุด
มนุษย์
มนุษย์กับมนุษย์
รักพุทธก็พุทธ
โอ้นี่เนี่ย
ว้ายเหม็นเชียว
ใครละเออเชียวแหมมาต่อยางถามไถ่เลยไม่ได้ว้ายผู้ชายสองคนนี่เขาเรียกว่ามนุษย์ค่ะแต่ว่าหน้าตาหล่อเทวดาเลยปากนิดจมูกกระตาผมกระตาแมวผิวพม่า ไม่ตาสวยจริงงามจริงพ่อจริงแมวเกิดฉันสวย ลุยเกิดก่อน หน้าตา ลิ้มพิมพ์เอาทั้งคู่เลยฉันเห็นผู้ชายสองคนนี้แล้วฉันบอกตรงๆเลยนะคะฉันนานแล้วกันอยู่เดียวเดียวดายมานานแล้วไม่มีลูกไม่มีผัวถ้าเกิดว่าไม่เอาผู้ชายถ้าสองคนนี้ไปเป็นลูกเป็นผัวแล้ว โอกาสหน้าฟ้าใหม่เห็นทีว่าจะยากเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ข้าเราจะผ่านเลยไปมันก็อะไรอยู่หน้าที่ปีหนจะมีพวกมนุษย์เดินดงหลงทางนาฬิกาป่า ไฟฟ้าโอกาสนี้เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เห็นทีว่ายากเรื่องอะไรจะปล่อยไปดีแล้วผู้ชายสองคนนี่คนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นผัวฉันหรือไม่ก็ต้องเป็นทั้งคู่นั่นแหละพี่ซ้ายก็กอดพี่ขวาก็ได้กอดอุ้ยกอดซ้ายกอดขวากอดหน้ากอดหลังเลยอุ้ยแต่ไม่ได้หรอกค่ะฉันเป็นคนสวยถ้าเกิดเขาต้องมายื้อแย่งความงามของฉันฉันเองคงจะต้องสำนึกผิดไปจนตลอดชีวิตเพราะจะตีฉันเพราะความสวย ไม่ได้ ต้องเลือกค่ะต้องเลือกว่าจะเอาคนไหนดี เยือกย่องขึ้นประทามา บนพันพา และนกตาตา นั่นหลับได้ ยากยืนก็ยิ้มมา ยิ้มในใจ ถ้าจะได้นอกศาสนา ขัดยา ลูกทอง ผิวพองดังกระเท วเลขา แต่ท่วงทีเหมือนจะมี พันลา ชาสาหนุ่มใหญ่ ไม่งดงาม มันร้อนนะมันร้อน แหม พิษณุพละอะไรอ่ะ เสร็จยังโหลเสร็จยังพิษณุพละลูกทอง ไป รอเลย รอจะเสร็จแหม หน้ากอกยอดเหลือเกินคนนี้พิษณุพละลูกทองผิวผ่องนางเทวเลขา แต่ทั่วทีเหมือนจะมีภรรยาชนะสาหนุ่มใหญ่ที่งดงามผู้ชายคนนี้น่ะถูกตาต้องใจใช่ก็จริงแต่จะดูชนะสาแล้วเหมือนคนมีลูกมีเมียมาก่อนไม่เอาไม่เอาพอจะแล้วเอาไว้ก่อนนะคะอ๋อ ฮะผู้ชายคนนี้ ว้าว พิษณุพยมน้องยา มังสาดังกระทองของอารามทั้งท่วงทีลีลาสง่างามนางยักษ์มีความยินดี ดีแล้วเราตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาคนไหนเอาคนสีม่วงขีดเหลืองนี่แหละเป็นหัวเราปะโกปะเกเทตุป้าเอาไว้ในถ้ำของเราจะดีกว่าในเมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้วจะอยู่ช้าทำไมอุ้ยฟ้าจะสว่างแล้ว เดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมาเห็นฉันเป็นยักษ์เป็นมารเดี๋ยวเธอจะช่วยฉลูขวานของกันวันนี้ถ้าฉัน แม่จะอ่านมนต์คาถาสะกดให้สองคนนี้หลับไหลและพาพ่อหนุ่มคนนี้ไปในถ้ำของเราเอาไปเป็นผัวจะดีกว่าดีไหมคะดีสิ ไม่ดี เว้ย เธอเชียวแต่ก็ไม่รู้ดีแล้วยกเป่ามนต์สะกดก่อนจะดีกว่า พอฟ้าสร้างนางมานะ ก่อนเร อะไรเด็กตา พ่อฟ้าสางนางมันก็อ่านเวทอะไรเด็กสักดา การสะกดให้สององค์เอ่ยในดอกดามา ที่สมัย เป็นไมตรี
และแล้วนางยักษ์ไทยพัน มีความผูกสมัครรักในตัวของพระยมนา จึงได้เป่ามนต์สะกดพระยมนาและพลังให้หลับสนิท แล้วนางยักษ์โอ้โหท่าโอ้โหกันเลย นางยักษ์ก็ย่องเข้าไป โอ้ พระยม เวทมนต์คาถา ย่องไปแล้วย่อง พระพ่อยังหลับไม่สนิท นางจ๊ะ โอ้ รั่วพวกเราพยมนามองไปมา ปัดมายังถ้ำ ปล่อยให้พระมนานอนอยู่ในป่า